โอเคครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ จะแนะนำ ตัวคลิป จะบอกว่าอะไรเป็นเมาส์แล้วกันเนาะ ที่ติดกับกระเป๋า icom นะครับ กระเป๋า icom 705 ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูกัน ชัดๆหน่อย เห็นไหมครับ อันนี้ ตัวนี้ก็ จะมีน็อตยึดกับแผ่น ที่เป็นพลาสติก นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นแจ็คเมาส์ สายก็จะลอดขึ้นไป ไปทะลุช่องนี้ เนี่ยฮะ เดี๋ยวดูกัน โอเค เห็นไหมครับ ต่อ เข้ามานี่ แล้วก็เข้ามานี่ นะครับ ทีนี้สายอากาศ สายอากาศนะครับก็ จะเป็น ตัวนี้ก็ได้ ตัว Diamond RHM 10 นะครับ มันก็จะเป็นช่วงเสาสไลด์ ขึ้นไป เห็นไหมครับ หรือ จะเป็นรุ่นนี้ครับก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่นิยม เดี๋ยวให้ กล้องเข้ามาดูนิดนึงใกล้ๆเนอะ โอเค กลับใกล้ๆเลย นี่จะเป็นรุ่นนี้ ตัวนี้ก็จะปรับความถี่ นะ วิบยาวก็ประมาณเกือบ 2 เมตรอยู่ กับแบล็กเก็ต แล้วก็อีกตัวนี้ ต้นที่ 1 กับต้นที่ 2 นี่เป็น ครอบคลุมย่านความถี่ของ 7.5 เลยนะครับ ตั้งแต่ HF VHF UHF เลย เสานี้เป็น monoband ตัว bracket ตัวนี้ก็เอาอยู่นะครับ Diamond HF 40 CL ส่วนตัวเมื่อกี้ นะครับ ตัวเมื่อกี้ก็จะเป็น OPEC HVT 400B ส่วนตัวนี้ก็เป็น Diamond HF 40 CL เป็น Monoband นะครับให้ดู โอเค ครับก็ อันนี้เรื่องของ สายอากาศ ที่ติดกับตัวเมาส์ตัวนี้นะครับ จริงๆ ถ้าในย่าน HF ก็จะมีหลากหลายมาก อันนี้คือสำหรับติดกับกระเป๋านะ สำหรับติดกับกระเป๋า จริงๆ ตรงนี้เราสามารถที่จะ ใส่เสา ยางเสาสไลด์ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ใส่เสายางเสาสไลด์ นะ ในกระเป๋า เห็นไหมครับก็จะมีหลากหลายเลย มีหลากหลาย ก็จะมี ถ้าสมมติว่าเรา จะใส่ ขั้ว BNC ขั้ว BNC ก็ได้นะฮะ ก็หาตัวแปลงมาใส่ ได้เลยแล้วก็ เอาเสาสไลด์สักต้นหนึ่ง มาใส่ครับ ตัวนี้เป็น เสาสไลด์ ย่านความถี่ VHF UHF ครับ 144 430 เห็นไหมครับ โอเค ตัวอย่างนะครับ โอเคก็ วันนี้ก็จะให้ดูเป็น ไอเดีย นะครับของ ตัวเมาส์ นะครับ ไว้สำหรับเดินทางใครช่วงนี้ก็จะเดินทางก็ มี 705 แล้วก็ จะใช้เป้หรือใช้ กระเป๋าชนิดใดก็ได้ลองดีไซน์ดูนะครับ โอเค ครับท้ายนี้ก็ ให้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย นะครับ สำหรับ icom 705 นะ โอเคครับผมขอบคุณครับ